ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันท่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไร และมาร่วมกันศึกษาในเรื่องของอุปทานขันธ์ห้า เป็นทุกขอริยสัจ นำมาซึ่งทุกโทษนานาประการหากไม่เข้าใจในทุกขอริยสัจว่าเกิดด้วยเหตุอะไร และมีความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา เป็นของที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้ว เราก็ไม่มีโอกาสจะพ้นจากทุกข์ได้ จึงมาศึกษาเพื่อสมาธิฐิที่เพิ่มพูนไพบูลย์ขึ้นมา จะเป็นปัจจัยแห่งความบริบูรณ์ของมรรคทั้งแปดองค์ ก็คือความบริบูรณ์แห่งอริยมรรคซึ่งเป็นปัจจัยแก่ความพ้นทุกข์ค่ะ ขณะนี้ได้ร่วมกันศึกษาในเรื่องของพระคิริมานนท์ ซึ่งท่านอาพาธหนัก ได้ขอให้ท่านพระอานนท์นั้นไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดากราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณได้สงเคราะห์ให้ทุกขเวทนาเจ็บปวด ซึ่งเบียดเบียนร่างกายของท่านอยู่นั้น ให้ระงับอันตรธานหายเถิด ซึ่งความเข้าใจของท่านนั้นเข้าใจถูกนะคะ ว่าหากท่านได้สดับพระธรรมคำสอน ปฏิบัติตามพระธรรมนั้นจะเป็นปัจจัยแห่งการพ้นจากทุกข์ค่ะ แต่ในภาษายุคอดีตนั้นท่านใช้คำว่า หากได้สดับมาแต่พระอบแก้ว คือพระธรรมจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งเมื่อท่านปฏิบัติแล้วก็จะเป็นปัจจัยแห่งการหายโรค ซึ่งพระองค์ก็ได้ตรัสกับพระอานนท์เพื่อให้ไปบอกพระคิริมานนท์ในเรื่องของสัญญาสองใช่ไหมคะ คงจำได้รูปสัญญาและนามสัญญา รูปร่างกายตัวตน นามก็คือจิตและเจตสิกเหล่านั้น ให้ปรงทุลาเสีย อย่าถือรูปร่างกายจิตเจตสิกเป็นตัวตน และอย่าเข้าใจว่าเป็นของของตน ทุกสิ่งทุกอย่างความจริงหากเป็นภายนอกสิ้นทางนั้นนะคะ และพระองค์ก็ได้ยกตัวอย่างมากมายถึงรูปทั้งหลายมีความแก่ชราในที่สุดก็ถึงความมรณะนะคะ สามารถจะนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปได้แม้สักอย่างเดียวและในเรื่องของจิตเจตสิกนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของตนถ้าหากว่าจิตเจตสิกเป็นเราหรือเป็นของเราก็จะบังคับได้ตามประสงค์เราคงบังคับให้เจริญอริยมรรคมีองค์แปดได้บริบูรณ์โดยพลันในขณะนี้เลยใช่ไหมคะ หากว่าจิตเจตสิกเป็นเราหรือเป็นของเราก็จะบังคับได้ตามประสงค์ว่าจิตของเราจงเป็นอย่างนี้จงเป็นอย่างนั้นจงสุขสำราญทุกเมื่ออย่าทุกข์อย่าร้อนเลยดังนี้ก็จะพึงได้ตามความปรารถนานี้หาเป็นเช่นนั้นไม่ เขาจะคิดอะไรเขาก็คิดไปเขาจะอยู่จะอยู่ไปก็ตามเรื่องของเขาเพราะเหตุร่างกายจิตใจเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของของตนให้ปรงธุระเสียอย่าเข้าใจถือเอาว่าเป็นตัวตนแลของของตนเถิดดูก่อนอานนท์ท่านจงไปบอกซึ่งสัญญาทั้งสองประการนี้คือรูปและนามนี้ เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนและไม่ใช่ของของตนให้พระคิริมานนท์แจ้งถูกประการเมื่อพระคิริมานนท์แจ้งแล้วอาพาธความเจ็บปวดและทุกขเวทนาก็จะหายจากสรีระร่างกายแห่งพระคิริมานนท์สิ้นเสร็จหาเศษบ่ไม่ได้จะหายโดยรวดเร็วนี้ทรงยืนยันเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนนั่นละค่ะจึงเป็นปัจจัยให้ท่านพระคิริมานนท์นั้นได้ผลจากโลกนะคะทรงตรัสขยายนะคะมากมายว่าร่างกายแลเต็มไปด้วยเครื่องเน่าของเหม็นมีอยู่ในร่างกายนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในร่างกายนี้นับว่าเป็นของเปล่าไม่มีอะไรเป็นของเราสักสิ่งสักอันซึ่งเราคงยืนยันกับพระธรรมคำสอนนี้ได้ชัดเจนนะคะหากเราคิดเห็นตามนี้บ่อยๆเราจะค่อยๆคคลายความเห็นผิด เกิดมาสำคัญว่าเป็นสุขความจริงก็สุขไปอย่างนั้นเองถ้าจะให้ถูกแท้ต้องกล่าวว่าเกิดมาเพื่อทุกข์เกิดมาเจ็บเกิดมาไข้เกิดมาเป็นอาพาธเจ็บปวดเกิดมาแก่เกิดมาตายเกิดมาพลัดพรากจากกันเกิดมาหาความสุขไม่ได้ความสุขนั้นถ้าพิจารณาดูให้ละเอียดแล้วน้อยเหลือประมาณ ไม่พอแก่ความทุกข์แล้วพระองค์ก็ยกตัวอย่างแม้ในเรื่องของการหลับนะคะก็ไม่ใช่เป็นความสุขที่แท้จริงซึ่งเราก็สามารถพิสูจน์ได้ตามความจริงนะคะดังที่เราศึกษากันไปแล้วและพระองค์ก็ได้ตรัสเรื่องปฏิกูลต่างๆให้เห็นว่ากายนี้เป็นสิ่งปฏิกูลแม้ลมหายใจเข้าออกนั้นก็เป็นอนัตตานะคะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเขาอยากอยู่เขาก็อยู่เขาอยากดับเขาก็ดับสิ่งใดที่เกิดแล้วมีแล้วก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาลมหายใจที่สุดก็ขาดไปถ้าตายแล้วมีใครอยากเข้าใกล้ไหมคะเขาก็เอาไปทิ้งในป่าช้าใช่ไหมคะไม่มีใครอยากเข้าใกล้แล้วพระองค์ก็ตรัสกับพระนนท์อีกว่าให้แสดงในอสุภกรรมฐานให้ปรงจิตลงในเกศาให้เห็นเป็นอสุภะแล้วให้สำคัญเกศานั้นว่าเป็นอนัตตาแล้วเอาโลมาตั้งลงปรงจิตในอสุภะ เป็นอนัตตาแล้วเอานขาทันตาตั้งลงปรงจิตให้เห็นเป็นอสุภะเป็นอนัตตาแล้วให้เอาตโจตั้งลงตามลำดับ ไปจนถึงมัทเกมัทลุงคังเป็นที่สุดพิจารณาให้เห็นเป็นอสุภะเป็นอนัตตาโดยนัยยะเดียวกันนะคะตอนแรกต้องพิจารณาให้เห็นเป็นอสุภะก่อนเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่งามจริงๆเป็นอสุภะภายในนะคะ ซึ่งพระองค์ก็บอกว่าให้พิจารณาในภายในให้ชัดเจนเพราะสิ่งที่ปรากฏในภายในนั้นจะไม่ใช่เป็นเรื่องของสัญญาเป็นเรื่องของการเพียรเพ่งโดยสัญญาที่จำหมายรู้นั้นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นอสุภะตามคำสอนแล้วเมื่อเพียรเพ่งลงไปสัญญาที่มั่นคงในความเป็นอสุภะของอาการสามสิบสองภายในนั้นทีละอย่างทีละอย่างนะคะให้เป็นอสุภะอย่างชัดเจนนะคะเพราะอะไรเพราะขณะที่เพียรเพ่งโดยความเป็นอสุภะอย่างชัดเจนนั้นในที่สุดก็จะเข้าถึงฌานหนึ่งนะคะในเรื่องของอสุภะภายในเมื่อมีสมาธิที่มีกำลังกล้า โดยเป็นฌานหนึ่งแล้วออกจากฌานหนึ่งมาเพียรเพ่งในอาการสามสิบสองทีละอย่างนะคะพระองค์จะตรัสเลยทีละอย่างนะคะแม้ผมเป็นอสุภะแล้วก็มาเพียรเพ่งโดยความเป็นอนัตตาทำไมถึงเป็นอนัตตาล่ะก็ผมนั้นเกิดด้วยเหตุปัจจัยใช่ไหมคะแล้วสิ่งเหล่านี้บังคับบัญชาได้ไหม มีความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลามันทนตั้งอยู่อย่างเดิมๆไม่ได้เพราะหากมันเป็นอัตตาไซเนี่ยมันต้องไม่แปรปรวนเราอยากให้มันอยู่อย่างเดิม มีลักษณะอย่างใดที่ปรารถนาก็เป็นไปตามนั้นแต่ไม่มีสิ่งใดเป็นอย่างนั้นได้เลยค่ะเมื่อค่อยๆพิจารณาโดยความเป็นอสุภะจนมีกำลังกล้านะคะอาจจะเข้าถึงฌานจิตได้เพราะการเพียรเพ่งโดยอสุภะภายในนั้นสามารถเข้าถึงฌานจิตและเราก็ทราบใช่ไหมคะว่าฌานจิตนั้นก็คือกำลังของสมาธิที่ตั้งมั่นเหมือนกับน้ำที่ไหลจากที่สูงให้ไหลในทิศทางเดียวก็จะมีความแรงสูงมากและที่สำคัญคือขณะพิจารณาโดยการเจริญวิปัสสนาในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหล่านั้นนิวรณ์ไม่มากรุ่มรุมใช่ไหมคะเพราะกำลังแห่งสมาธิจิตก็ไม่หมุนไปนู่นนี่นะคะก็จะมีความผ่องใส เข้าไปสู่การเพียรเพ่งในธรรมะนั้นๆได้อย่างต่อเนื่องยาวนานจนเป็นปัจจัยให้เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์และความเป็นอนัตตาอย่างชัดเจน เป็นวิปัสสนาปัญญาในรูปธรรมและนามธรรมจนในที่สุดนั้นสามารถเข้าถึงปัญญาที่เป็นมรรคปัญญาได้ ซึ่งโดยนัยยะนี้เราจะสังเกตได้ชัดเลยนะคะว่าพระองค์ให้เพียรเพ่งไปในอาการสามสิบสองทีละอย่างนะคะว่าเกศาเหล่านี้เป็นอสุภะแล้วก็เพียรเพ่งต่อโดยความเป็นอนัตตาโลมา ตั้งลงปรงจิตให้เป็นอสุภะแล้วเพียรเพ่งต่อโดยความเป็นอนัตตานั้นก็คือเจริญทั้งสมถะและวิปัสสนาโดยนัยยะของอาการสามสิบสองประการซึ่งเป็นการใส่ใจทีละอย่างทีละอย่างอันเป็นการสลับไปในสมถะและวิปัสสนา ซึ่งโดยทั่วไปที่เราศึกษากันมานั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าให้สาธยายในอาการสามสิบสองจนคล่องแคล่วซึ่งเราสามารถศึกษาได้จากวิสุทธิมรรคนะคะโดยนัยยะทีละห้าทีละหกซึ่งจะมีเป็นหมวดหมู่เอาไว้นะคะแต่ในการศึกษาตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเจริญสมถะ ทีละอย่างจนเข้าถึงความสงบระงับ ถ้าเป็นผู้ที่มีจิตตั้งมั่นถึงฌานจิตแล้วออกจากฌานจิตพิจารณาโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ที่กล่าวไปแล้วว่าสมถะที่มีกำลังกล้าก็จะทำให้มีความแรงของการเจริญวิปัสสนาได้สูงโดยเฉพาะผู้มีปัญญาในเรื่องของรูปขันธ์และนามขันธ์มาอย่างดีเพราะไม่มีนิวรณ์มากลุ่มรุมจิตใจก็ผ่องใสสามารถดำเนินในวิปัสสนาไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะนี้คืออีกนัยยะหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหากเราพิจารณาผมเพียงอย่างเดียวก็สามารถจะตรัสรู้ได้เพราะนัยยะของรูปธรรมและนามธรรมก็เป็นอย่างเดียวกันมีอาการสิบเอ็ดอาการในอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกเหล่านี้เป็นต้นดังที่สาธยายให้ฟังบ่อยๆนะคะในรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้น มีสิบเอ็ดอาการอะไรบ้างดูก่อนอานนท์เราตถาคตแสดงมานี้โดยพิสดารให้กว้างขวางทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายแท้จริงบุคคลผู้มีปัญญารู้แล้วก็ให้สงเคราะห์ลงในอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นบุคคลผู้มีปัญญาจะเจริญอสุภกรรมฐานท่านมิได้เจริญแต่ต้นลำดับไปจนถึงปลายเพราะเป็นการเนิ่นช้าท่านแยกอาการอันใดอันหนึ่งขึ้นพิจารณาสงเคราะห์ลงในอนิจจังทุกขังอนัตตาท่านก็ย่อมได้ถึงมรรคผลนิพพานโดยสะดวกค่ะ คงไม่ต้องสาธยายอีกนะคะเพราะเมื่อกี้ได้กล่าวไปก่อนแล้วนะคะเจริญอสุภกรรมฐานเพื่อพ้นจากกิเลสตัณหาการที่เจริญอสุภกรรมฐานนี้ก็เพื่อจะให้เบื่อหน่ายในร่างกายของตนอันเห็นว่าเป็นของสวยของงามทั้งวัตถุภายนอกและภายในให้เห็นเป็นของเปื่อยเน่าผุพังจะได้ยกตนให้พ้นจากกิเลสตัณหา ผู้มีปัญญารู้แล้วไม่ควรชื่นชมยินดีในรูปตนและรูปผู้อื่นทั้งรูปหญิงรูปชาย ซึ่งโดยบัญญัติแล้วนะคะผู้หญิงก็ย่อมชอบรูปของผู้ชายผู้ชายก็ย่อมชอบรูปของผู้หญิงพระองค์ก็บอกว่าให้ยกตนให้พ้นจากกิเลสตัณหาเหล่านั้นมีปัญญาเมื่อเห็นอสุภะภายในย่อมเห็นอสุภะภายนอกด้วยค่ะ เพราะเป็นธรรมะเป็นสิ่งเดียวกันเกิดด้วยเหตุปัจจัยนะคะ ทั้งหลายก็มีธาตุดินน้ำไฟลมรองรับการที่จะมีสีกลิ่นรสโอชานั้นก็อาศัยธาตุสี่นี่แหละค่ะและปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกก็อาศัยปัจจัยประเภทเดียวกันค่ะเช่นถ้าเป็นสัตว์บุคคลก็อาศัยปัจจัยคือกรรมจิตอุตุและอาหารใช่ไหมคะถึงแม้กรรมจะแตกต่างกันออกไปประณีตหยาบละเอียดทรามอะไรก็ตามแต่ก็เนื่องด้วยกรรมจิตก็คือจิตดีจิตเลวก็เป็นปัจจัยให้รูปเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าจิตตชรูปตัวอย่างง่ายๆก็คือลมหายใจทั้งหลายค่ะและอาหารก็เช่นกันอุตุก็เช่นกันก็เป็นปัจจัยแห่งรูปเหล่านั้นส่วนนามธรรมเช่นจิตก็อาศัยอายตนะภายในอายตนะภายนอกกระทบกันเป็นปัจจัยให้เกิดจิตและธรรมะสามประการเหล่านี้ก็เป็นผัสสะใช่ไหมคะเป็นปัจจัยให้เวทนาเกิดขึ้น และแน่นอนค่ะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เกิดขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งจะมีเวทนาอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้เพราะในจิตหนึ่งดวงนั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรคะเวทนาสัญญาตัวสังขารก็คือเจตนาผัสสะนะคะมนสิการ ธรรมะอื่นๆขึ้นกับจิตนั้นว่าเป็นจิตดวงใดนะคะวิญญาณจึงจะเกิดได้เห็นได้ชัดเลยถึงธรรมะเหล่านี้ว่าเป็นกระแสแห่งธรรมะนะคะรูปก็เป็นกระแสแห่งรูปนามธรรมก็เป็นกระแสแห่งนามธรรมไม่มีตัวตนเราเขาใดๆเลยเกิดตามเหตุตามปัจจัยดังที่พระบรมศาสดาทรงตรัสว่าแม้พระองค์จะบังเกิดหรือไม่บังเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็หมุนไปตามธรรมะนั่นเองแต่การที่พระองค์ทรงบังเกิดขึ้นเป็นปัจจัยให้เรานั้นได้ศึกษาเพื่อที่จะประพฤติตามและออกจากสิ่งเหล่านี้ได้เพราะสิ่งเหล่านี้คือทุกขอริยสัจ วิชามันปกปิดเอาไว้จนทำให้เจ้ามิจฉาทิฏฐิเข้าครอบงำมีตัณหาเข้าไปยึดว่านั้นเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเราก็เลยไปชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เป็นอสุภะนะคะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสบอกว่าบุคคลผู้มีปัญญาจะเจริญอสุภกรรมฐานท่านมิได้เจริญแต่ต้นลำดับไปจนถึงปลายเพราะเป็นการเนิ่นช้าท่านแยกสงเคราะห์ลงในอนิจจังทุกขังอนัตตาท่านก็ย่อมได้ถึงมรรคผลนิพพานโดยสะดวกตัวอย่างที่เราศึกษากันมา เช่นสามเณรอายุห้าขวบแค่โกนผมปอยแรกก็ได้ตรัสรู้เป็นพระโสดาบันในที่สุดหมดศีรษะก็ได้ตรัสรู้ไปเป็นพระอรหันต์นี่แหละค่ะว่าบุคคลผู้มีปัญญากล้าท่านเพียรเพ่งพิจารณาอย่างเดียวนะคะของรูปขันธ์ดังที่กล่าวแล้วเมื่อพิจารณารูปย่อมรู้นามเพราะนามที่เป็นปัจจัยให้เกิดรูป มีกรรมซึ่งดับไปแล้วก็จริงแต่ยังมีปัจจัยให้เกิดผลใช่ไหมคะและจิตซึ่งเกิดขึ้นในขณะนั้นๆก็ทำให้เกิดจิตตชรูปหากบุคคลที่มีจิตดีมีจิตปัญญากล้าสว่างไสวก็ย่อมเป็นปัจจัยให้รูปเหล่านั้นผ่องใสตามไปด้วยค่ะพระองค์ก็ตรัสต่อว่าเจริญอสุภกรรมฐานเพื่อพ้นจากกิเลสการที่เจริญอสุภกรรมฐานนี้ก็เพื่อจะให้เบื่อหน่ายในร่างกายของตนอันเห็นว่าเป็นของสวยของงาม ทั้งวัตถุภายนอกและภายในให้เห็นเป็นของเปื่อยเน่าผุพังจะได้ยกตนให้พ้นจากกิเลสตัณหาผู้มีปัญญารู้แล้วไม่ควรชื่นชมยินดีในรูปตนและรูปผู้อื่นทั้งรูปหญิงรูปชายทั้งวัตถุเข้าของดีงามประณีตบรรจงอย่างใดอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าความรักทั้งปวงนั้นเป็นกองกิเลสทั้งสิ้นถ้าห้ามใจให้ห่างจากกองกิเลสได้จึงจะได้รับความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้าถ้าหากใจยังพัวพันอยู่ในกองกิเลสแล้วถึงแม้จะได้รับความสุขสบายก็เพียงชาตินี้เท่านั้นเบื้องหน้าต่อไปไม่มีทางที่จะได้เสวยสุขมีแต่ได้เสวยทุกข์โดยถ่ายเดียวฟังตรงนี้ชัดเจนมากใช่ไหมคะว่าอย่าคิดว่าชาติหน้าจะได้เสวยสุขนะคะ เพราะพระองค์ตรัสอยู่นะคะว่าสิ่งที่เกิดนั้นคือกองทุกข์ล้วนล้วนแล้วจะได้สุขแต่ที่ไหนใช่ไหมคะจึงตรัสว่า ชาติหน้าถ้าอยากเกิดอีกก็ได้เสวยทุกข์โดยถ่ายเดียว เราผู้ศึกษาตามคำสอนคงไม่ปรารถนาการเกิดอีกใช่ไหมคะ ได้ศึกษาและพยายามปฏิบัติตามให้ตรงตามพระธรรมคำสอนค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนา ในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ.